สวัสดีครับ วันนี้จะมาวัดค่าหลักดิน ได้ยินเขาว่าถ้าเราไม่มีเครื่องมือวัดค่าความต้านทานหลักดิน เราจะสามารถใช้ มัลติมิเตอร์ทำการวัดว่าค่าหลักดินยังสามารถใช้ได้หรือไม่ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าใช้ได้หรือไม่จึงจะได้ทำการทดลอง โดยการที่จะมีหลักดินขนาดต่างๆนะครับ ตั้งแต่หลักดินขนาด สามสิบ เซนติเมตร ขนาด หกสิบ เซนติเมตร ขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และขนาด สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องเกียวริสึทำการวัดค่าหลักดินของหลักดินขนาดต่างๆที่ปักเข้าไปในดินว่าค่าความต้านทานหลักดินมีค่าเท่าไหร่ จากนั้นเราจะใช้มัลติมิเตอร์เพื่อจะมาวัดแรงดันไฟเทียบกับหลักดินว่าแต่ละแท่งให้ค่าที่อ่านแตกต่างกันอย่างไร และสามารถใช้มัลติมิเตอร์ทำการวัดแทนการวัดด้วยเครื่องวัดค่าหลักดินของเกียวริสึได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการวัดค่าหลักดินของแต่ละแท่งความยาว โดยใช้เครื่องวัดค่าความต้านทานดินนะครับ โดยจะทำการปักแท่งกระแสที่ระยะ ยี่สิบ เมตร ซึ่งแท่งกระแสจะเป็นแท่งสีแดงนะครับ ก็จะเดินไปดูระยะที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ โอเค สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ปักหลัก ปักแท่งสีแดงไว้ แท่งกระแสนะครับ จากนั้นเราปักแท่งวัดแรงดันที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะห่างของแท่งกระแส เราก็จะมาปักแท่ง P สีเหลืองนี้ที่ระยะ สิบสอง เมตรนะครับ เราจะทำการวัดค่าความต้านทานหลักดินหลักที่หนึ่งที่มีความยาวของหลักดิน สามสิบ เซนติเมตร ว่าจะได้ค่าหลักดินเท่าไหร่ เชิญทำการวัดเลยครับ
ยี่สิบหกจุดหกครับ
ครับ หลักดินหลักที่หนึ่ง ความยาว สามสิบ เซนติเมตร วัดค่าหลักดินได้ ยี่สิบหกจุดหก นะครับ โอเค ผมขอบันทึกไว้ตรง ต่อไปก็ทำการวัดค่าหลักดินหลักที่สองอ่าทดสอบเลยครับ หลักที่สองเป็นหลักที่มีความยาว หกสิบ เซนติเมตรนะครับ วัดออกมาแล้วได้
ยี่สิบจุดสอง
ยี่สิบจุดสอง โอห์ม ขอบันทึกไว้นะครับ ยี่สิบ จุดสอง โอห์ม โอเคครับ ตอนนี้เรามาหลักที่สามครับ หลักที่สามเป็นหลักที่มีความยาว เก้าสิบ เซนติเมตร เชิญทดสอบเลยครับ หลักที่สามอ่านได้ สิบจุดหนึ่งสอง โอห์ม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง โอห์ม นะครับ ต่อมาเราจะทำการวัดหลักที่สี่ หลักดินที่มีความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เชิญทดสอบเลยครับ อ่านค่าได้
สี่จุดหกหก
สี่จุดหกหก โอห์ม ขอบันทึกไว้นะครับ สี่จุด หกหก โอห์ม หลักสุดท้ายหลักดินที่มีความยาว สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร เชิญทดสอบเลยครับ หลักที่ห้า อ่านได้ สามจุดสองเจ็ด
สามจุดสอง
โอห์ม เดี๋ยวไปขอจดไว้ก่อนนะครับ สามจุดสองเจ็ด โอห์ม เราจะมาทำการวัดค่า ไฟกับ เทียบกับ ground เทียบกับ neutral แล้วก็ neutral เทียบกับ ground ที่ เต้าเต้ารับนะครับ โดยที่ไอ้นี้เสียบ polarity check ไว้ ซึ่ง polarity check ก็จะเห็นว่าหลอดไฟติดทั้งหลอดซ้ายหลอดขวา ซึ่งมีการจัด polarity ถูกต้อง มีการเดินสาย ground โอเค ขอวัดค่า ไฟกับ neutral ครับ แต่ว่าได้กี่โวลต์ สำหรับไฟกับ neutral เราก็จะวัดได้ สองสามสองจุดแปด โวลต์นะครับ ต่อมาขอวัด ระหว่างเส้นไฟกับเส้น ground ครับ ไฟกับ ground ได้ สอง สาม สามจุดสอง โอห์ม ต่อมาช่วยวัดค่า
โวลต์
neutral กับ ground ครับ สำหรับ neutral กับ ground เราจะอ่านได้ ศูนย์จุด เจ็ดสามหก โวลต์นะครับ คราวนี้ก็เราก็จะมาวัดเส้น ไฟเทียบกับหลักดินครับ ว่าจะได้กี่โวลต์ ในหลักดินหลักที่ห้า ความยาว สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร อ่านมาแล้วนะครับ ได้ค่าเท่ากับ สองสามสองจุดหก โอเค ต่อมาเราจะทำการวัดสิ่งเดียวกัน กับ หลักดินหลักที่สี่ ที่ มีความ ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร อ่ะจิ้มเลยครับ อ่ะผมเป็นดูให้ ก็จะได้ สอง สาม สอง จุด ห้า ผมขอบันทึกตรงนี้ไว้ สอง สาม สองจุดห้า สอง สาม สอง สาม สองจุดห้า โวลต์ ต่อมาเราจะทำการ วัดหลักที่สามครับ อ่าวัดเลย หลักที่สามหลักความยาว เก้าสิบ เซนติเมตร ได้ สอง สาม สองจุดหก ครับ โอเค ผมขอบันทึกนะครับ สอง สาม สองจุดหก โวลต์ โอเคครับ ต่อมาเราจะวัด ค่า แรงดันที่ หลักดิน หลักที่ สอง ที่มีความยาว หกสิบ เซนติเมตร เชิญจิ้มวัดเลยฮะ โอเคครับ เราจะอ่านได้ สอง สอง เก้าจุดแปด โอเคครับ เรามาวัดค่าหลักดิน สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็จะอ่านได้ สอง สอง เก้า จุด เก้า นะครับ สอง สอง เก้าจุดแปด สอง สอง เก้าจุดเก้า นะครับ โอเค จะเห็นว่า เรา ไม่น่าจะ ใช้วิธีการว่า เอา volt meter มาวัดแรงดันเทียบกับ ไฟที่หลักดิน เราไม่สามารถที่จะแยกได้ว่า หลักดินนั้น มีค่าความต้านทาน ได้ตามมาตรฐานหรือไม่ นะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจน นะครับ ตอนเราวัดหลักนี้เราได้เท่าไหร่นะ สอง สาม สองจุด
นี่ครับนี่ครับ สองสามสามจุดหนึ่ง
สอง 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 สามจุดหนึ่ง
สองสามสามครับ
สอง สาม สามจุดหนึ่ง โวลต์ มาวัดอีกทีสิ โอเค
ไอ้ไอ้ขยับขยับสีแดงนะ แรงดันหาย
แสดงว่ามันก็สวิงตามโหลดที่เราใช้ไฟอยู่ ด้วย เพราะว่าแรงดันตรงนี้มันสามารถตกได้ตอนที่คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงาน นะครับ เราก็จะเห็นว่า เดี๋ยวก็วัดได้ สองร้อยสามสิบสาม เดี๋ยวก็วัด สองร้อย ได้ สองร้อยสามสิบ ซึ่งเชื่อมั่นได้ว่า เอ่อ เกิดจาก สำนักงานนี้ไฟติดตั้งที่นี่มีเรื่องของ เอ่อ กระแส จากเครื่องปรับอากาศ เมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานก็จะทำให้เกิด voltage drop ในระบบไฟฟ้า ดังนั้นก็จะเห็นเลยว่าวิธีการใช้ มัลติมิเตอร์มาวัดอย่างนี้ไม่สามารถเป็นหลักประกันได้ว่าหลักดินที่ปักไว้อยู่นั้น ได้ค่าหลักดิน มีค่าต่ำอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานกำหนดหรือไม่ขอบคุณครับ